กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์ที่คุณไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมให้ความช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระลูกค้าในการชำระเงินงวด เพื่อให้สามารถรักษาบ้านของตนเองไว้ต่อไปได้ โดยเปิดให้ลูกค้าของธนาคารลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ คุณสู้เราช่วย ผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารเช่น Application : GHB ALL GEN ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 โดยลูกค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการต้องเป็นผู้ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 5 ล้านบาท ทำสัญญาก่อนวันที่ 1 มกราคม 2567 และมีสถานะค้างชำระเกิน 30 วัน แต่ไม่เกิน 365 วัน หรือมีสถานะค้างชำระไม่เกิน 30 วัน ที่เคยปรับโครงสร้างหนี้ และเคยค้างชำระมากกว่า 30 วัน ระหว่างปี 2565 ถึง 2567 ทั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นเพื่อช่วยบรรเทาภาระหนี้สินของประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถฟื้นฟูกลับมายืนหยัดได้ในระยะยาว โดยแบ่งเป็น 2 มาตรการช่วยเหลือคือ มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ และมาตรการจ่ายปิดจบ ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GH Bank Call Center โทร 02 645 9000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์